ช่วงนี้คุณครู Poppy Yang ได้รับข้อความใน inbox เยอะมากว่า เอ๊ะทำไมขายออนไลน์แต่ยอดไม่ค่อยขึ้น หรือว่าบางทีเนี่ยทำคอร์สออนไลน์แล้วแต่ว่านักเรียนไม่ค่อยได้มาสมัครเรียนเท่าไหร่ ไม่ปังเหมือนเคยบางคนคือขายดีอยู่แล้ว หรือว่ามีนักเรียนสมัครอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ยจุดเนี้ยนักเรียนน้อยลง หรือว่ายอดเนี่ยลดลงจริงๆแล้วเนี่ยวิธีแก้นะคะ มันง่ายๆเลยก็คือคุณจะต้องทำให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์ของคุณ คุณก็จะอ๋อแบรนด์เหรอ หนูก็มีแบรนด์แล้วนะคะ สินค้าหนูมีแบบบริษัทมีแบบจริงๆแล้วอะมันไม่ใช่จุดนั้น ที่บอกว่าแบรนด์ของคุณคือตัวตนของคุณคือใครให้ลูกค้ารู้จักคุณค่ะ ให้เห็นหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำคลิปหรือลงภาพ หรือว่าออกมาไลฟ์ก็ได้นะคะ ให้เขาเห็นว่าเพจเนี้ยคนขายของคือใคร หลายๆคนนะคะ เวลาที่เขาจะซื้อออนไลน์เขาไม่กล้าที่จะซื้อทันทีเลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าเจ้าของเพจคือใครหรือว่าใครเป็นคนขาย เขาจะมีความมั่นใจที่จะสั่งซื้อสินค้ากับคนคนนั้น ถึงแม้ว่าราคานั้นเนี่ยสินค้าตัวนั้นอาจจะแพงกว่าที่อื่นนะคะ แต่เขามั่นใจว่าเขาจะได้รับสินค้าอย่างแน่นอน เขาจะได้สินค้าที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน หรือจะได้สินค้าที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนซื้อนั่นเองค่ะ ลองคิดดูเราจะซื้อของออนไลน์หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยสิ่งแรกที่ทำคือเข้ามาดูเพจก่อน เข้ามาดูว่าเพจมีการอัปเดตหรือเปล่า แล้วใครเป็นคนขาย ใครเป็นคนสอน ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์ต้องดูเอ๊ะใครเป็นคนสอน บางคนนี่ไม่กล้าโผล่หน้าออกมาในกล้องนะคะ ก็คือจะทำเป็นคลิปสอนโน่นนั่นนี่นะคะทำอาหารทำคือไม่รู้เลยว่าคนสอนคือใครกันแน่ แบบนี้เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าสมัครเรียนไปแล้ว ถ้าเกิดมีปัญหาจะถามใคร เพราะว่าไม่เคยเจอคนสอนเลยนะคะ หรือเวลาซื้อสินค้าก็เห็นแต่ภาพกับราคา เห็นแต่ภาพกับราคา ไม่เคยเห็นคนขาย ในคอมเมนต์ก็ไม่มีใครพิมพ์บอกอะไร ไม่มีใครมารีวิวเลย ไม่มีการคุยกับลูกค้าเลย เราก็จะเริ่มไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็จะผ่านเพจนี้ไป ดังนั้นวิธีการแก้ง่ายๆคือจะต้องออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ คือเอาหน้าของเราเนี่ยถ่ายคู่กับสินค้าก็ได้นะคะ ให้เขารู้ว่าเราอะเป็นคนขายมีปัญหาอะไรทักมาที่เราได้เลย เราจะช่วยนะคะ สินค้าส่งไม่ถึงฉันนะคะ จะช่วยแก้ปัญหาให้จะไปตามของให้นะคะ หรือเวลาที่จะสมัครคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ฉันสอนเอง นักเรียนมีปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าตรงไหนที่ทำไม่ได้ข้อสอบนี้งงมากข้อนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องตอบอะไร เขาจะมาถามคุณได้เสมอ มันสบายใจนะคะ พูดง่ายคือลูกค้าเขาซื้อความสบายใจความมั่นใจกับเราค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้ซื้อสินค้ากับเพื่อนนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดใครที่เปิดเพจมานานแล้ว มีสินค้าอยู่แล้ว หรือว่ายังไม่มีสินค้าก็แล้วแต่รวมถึงคนที่ทำคอร์สออนไลน์อยู่ แต่ไม่มีนักเรียนสมัครหรือว่าคนสมัครน้อยมาก ก็ลองเริ่มจากจุดง่ายๆตรงนี้คือ 1 ทำคลิปที่มีหน้าตัวเองออกมาด้วย ช่วงแรกถ้ารู้สึกเขินอาจจะไม่ต้องเต็มคลิปก็ได้ แต่ให้มีเราโผล่ออกมาด้วย เขาจะได้รู้ว่าคุณน่ะคือใคร บนโลกออนไลน์ และอันที่2นะคะก็คือความสม่ำเสมอนะทำทุกๆวันช่วงแรกอาจถ้ายังไม่ค่อยมีเวลาบางคนทำงานประจำอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือ 2 ครั้ง แต่ถ้าเป็นไปได้คุณครู Poppy Yang ยังคงพูดย้ำคำเดิมก็คือทำทุกวันค่ะ และที่นี่1วันสามารถที่จะลงคลิปหรือลงความรู้ให้ได้ถึง 3-4 คลิปจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นลงคลิปอย่างเดียวนะคะ จะเป็นภาพหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์คือเขียนพิมพ์เอาก็ได้เช่นกัน แต่ขอให้มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูเพจเรา เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทำออนไลน์อยู่นะ คุณครู Poppy Yang ยังทำได้เลย ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนที่กำลังทำออนไลน์อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามที่เพจของคุณครู Poppy Yang ด้วยนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปแบบนี้มาลงทุกๆวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Poppy Yang เส้นทางสู่ความสำเร็จ